สวัสดีจ้า มื้อนี้น้ำตาลพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวก่ำจ้า ออกรวงแล้วนะคะพุ่นน่ะ ใบสีเขียวสีเอ้ยสีม่วง สีออกดำๆม่วงๆนะจ้ะ เมล็ดก็จะดำๆม่วงๆออกรวงแล้วนะคะ งามจ้ะ ฝนตก เมื่อกี้วางบ่ายฝนตกลงมาจ้ะ อากาศก็เย็นสบาย พุ่นนะ มองมุมๆนี่จะต้นสูงอยู่จ้ะงาม เบิ่งมองอันกลางๆ ตรงกลางบ่ค่อยต้นสูงปานใดจ้ะ แต่ว่าก็งามแน่อยู่จ้ะ ฝนตกก็ได้ปูนำเด้อนี่ตัวบักใหญ่จ้ะ กระปู ที่เขากำลังออกรวง ข้าวก่ำ อันนี้ก็ข้าวเหนียวจ้า เบิ่งฝั่งทางนี้น้ำเต็มเลย เพิ่นสูบน้ำใส่ของยายหา ข้าวเจ้าจ้ะ น้ำท่วมคันแท่ปลอเลยจ้ะ นี่ของยายหา ข้าวงามงามจ้า เดี๋ยวพาดูข้าวก่ำต่อจ้ะ ดูข้าวก่ำต่อพุ่นน่ะ อู้สวนข้าวก่ำงามจ้า เบิ่งพุ่นน่ะ อู้ตกคันแท่นาจ้ะ อันนี้มันข้าวหยังนี่ ข้าวคือห่วงสีเขียว ข้าวปนข้าวเหนียวปนมาบ่หรือว่าบ่ทันดำเนาะจ้ะนี่คือเป็นออกเขียวๆ ใบก็สีเขียวอยู่บ่แม่นข้าวเหนียวปนเหรอ นี่ ข้าวก่ำจะสีม่วงม่วงสวยงาม อู้ ปลูกปีแรก งาม แต่ว่าฝนก็บ่ค่อยแลฝนก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยมาแล้ง คันฝนดีจะงามสวดปลูเลยเด้อจ้าพุ่นน่ะ เบิ่งหญ้าก็หลายคันแท่นา ว่าจะไปปิด น้ำโซลาร์เซลล์ จะไปปิดน้ำโซลาร์เซลล์เลยผ่าน ผ่านผ่านผ่านข้าวก่ำก็เลยถ่ายข้าวก่ำให้ เพื่อนๆดูจ้า เบิ่งพุ่นน่ะ คันแท่นากับป่าหญ้า สีเขียวสีม่วงงามงามข้าวจ้า อันนี้ก็ออกเป็น ออกเป็นสีม่วงม่วงอยู่เด้สีเขียวๆนี่หรือบ่ทันได้แก่เลยบ่ทันออกม่วงบ่จ้ะ ยังไม่แก่ก็เลยยังไม่ม่วงบ่ก็เลยออกเป็นสีเขียวๆก่อนเนาะ อันนี้จะแก่แล้วก็จะออกเม็ด